สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแต๋วสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ โอ้ยวันนี้คุณแม่ตั้งพาข้าวไว้ตั้งแต่ เวลาเท่าไหร่ เวลาห้าโมงเช้านะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเข้าร้านในข้าวก็ยังแห้งเต็มถ้วยอยู่นะคะหมกหน่อไม้ก็ยังไม่ได้กินเลยค่ะเรียงไว้จนเย็นหมดแล้วค่ะลวกผักก็ยังไม่ได้กินเลยค่ะ ดูผักกระถินริมรั้วก็ยังไม่ได้กินเลยค่ะ เพราะว่าหาผักข้าวไว้เสร็จปุ๊บ อยู่ร้านคนเดียวคุณพ่อไม่ได้มา โอ้โห ไม่รู้อะไร ไม่ได้ว่าขายดีมากมายนะคะ แต่อยู่คนเดียวค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเข้ามายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะคะ
มาบ่ายโมง
ตั้งแต่มื้อเช้า น้องแต๋วมาถึงบ่ายโมงก็กินข้าวกันก่อน กินข้าวกันก่อนก็จะหลังจากกินข้าวเสร็จก็จะจัดแจงเตรียมงานเตรียมการสักหน่อยวันนี้เราไม่ต้องไลฟ์ดึกเนาะ
ค่ะ
จะได้เท่าไหร่ก็เอานะคะ ก็โอ้โหวันนี้ ดูบ่ายสองนะเพิ่งได้กินข้าวเช้าบ่ายสองโมงครึ่งละบ่ายสองโมงครึ่งแล้วค่ะ กินด้วยกันนะคะแม่สวยพาแซ่บนะคะ ปกติก็กินเก้าโมงนะคะ วันนี้กินบ่ายสองอืมอร่อยหมกหน่อไม้อร่อยมาก แต่ข้าวแห้งไปนิดนึงเอาใบนั้นมาลอง กินทั้งนี้เลยอย่าบองนะอย่าบอง
ใบ ใบใบผักปัง
ผงชูรสนี่ผักผงชูรส
ผักปัง
นี่ผักปัง ผักปัง อืมอร่อย แก้วถ้วยเบลเลอร์เลย แก้วถ้วยเบลเลอร์เลยมาดูด้วยชอบกินอาหารบ้านๆค่ะชอบกินอาหารบ้านๆมากระถินก็เก็บมาจากสวนนะคะผ้าวันนี้ผ้าชาวบ้านสวยๆค่ะรอเอฟนะคะ จะขึ้นเร็วเนาะวันนี้เนาะขึ้นเร็วเอาวันนี้จะขึ้นเร็วทำไมยังไม่ไปฉีดยาสักหน่อยอาทิตย์หน้ามั้ง
อาทิตย์หน้าก็วันนี้ก็ได้เหมือนเดิมแต่เสาร์หน้ายังไม่รู้
เพราะว่าผักผงชูรสมันจะหวาน เคยกินไหม
นึ่งประจำนึ่งกับปลา
หวานเนาะ
มันตัวผู้กับตัวเมีย
อืม
ครับ
แล้วพูดเป็นยังไง
นี่ตัวผู้
อืม
ตัวผู้
เป็นยังไงนี่เหรอ เป็นต้นเดียวกันเหรอ
อืมตัวเมียมันจะใบกลม
เอาเหรอ กินได้เหมือนกันเหรอ
ไม่ได้เหมือนกัน ตัวเมียกินดิบได้
มา มากินข้าว
มากระโดนบ่
อ้อมเดินเติบเลย
มากินข้าว
อากินข่อยกินอิ่มแล้วเด้
ที่แม่สวยพาแซ่บนะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอกินข้าวก่อนนะคะกินข้าวเสร็จเดี๋ยวไลฟ์สดแต่เวนกันเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ